เริ่มเอะใจอะไรเยอะขึ้น
ค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกเขาไปทำงานแต่เวลาเขาไปทำงานเนี่ยค่ะอ่าพอดีมีมีพี่ที่ทำงานเขาบอกว่าอ่ะทำไมไม่เห็นที่ทำงานเลยล่ะมีอยู่วันเขาก็ไปทำงานอย่างนี้ล่ะค่ะไปทำงานส่งไลน์มาว่าเนี่ยเราซื้อยาคูไว้แล้วนะ
อืม
เอาอะไรอีกไหม
อืม
คือสรุปแล้วเราก็อ่านไลน์เราก็เลยโทรไปถามอะไรเหรอยาคูเราไม่ได้สั่งให้เธอซื้อสักหน่อยนะ
โอ
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้สั่งให้เธอซื้อ
๊ยตายแล้ว ค่ะ
สรุปคือส่งไลน์ผิด
LINE ผิด
ผิด
คนค่ะ
Club Friday
Sense รักสัญญาณร้าย
สายนี้คุณเบล สวัสดีค่ะเบล
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะเบ
สวัสดีคุณเบลครับ
ล
สามีกับตัวเบลเนี่ยจะอยู่กันคนละจังหวัด
ครับ
ค่ะ
มันไกลกันมากอะค่ะเราก็จะใช้วิธีการโทรศัพท์คุยโทรศัพท์คือมันเป็นทางเดียวที่เราจะติดต่อกันได้ไงคะ
ครับ
ก็เลยใช้วิดีโอคอลเขาก็จะวิดีโอคอลเดินให้ดูว่าเนี่ยเขาไปทำงานนะจูงหมาให้ดูว่าอ๋อเนี่ยคือเราไปทำงานอยู่ดีๆมีหมาเดินตามมาอีกตัวนึงเป็นชิสุเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
อืม
เนี่ยหมาไม่รู้มาจากไหนเรากำลังจะ
เดี๋ยว
เราจะเอามาเลี้ยง
เดี๋ยวนะ ตอนที่จูงหมาโชว์อยู่ในวิดีโอคอลเนี่ย คือเขาไงคะ เขาเดินในสวนสาธารณะ เดินอยู่ใน
ไม่ค่ะคือเหมือน
ลาน ลานหน้าบ้าน
เหมือนเขาเดินเขาเดินลานหน้าบ้านแบบเหมือนออกจากบ้านมาออกจากบ้านผู้หญิงคนนั้นนะคะ
อา อา
แล้วก็คือเหมือนจูงหมาตัวเนี้ยออกมา
อา ค่ะ
แต่ด้วยความที่แบบโกหกเราว่าเนี่ยเออมีหมาตามมาด้วยตัวหนึ่งไม่รู้เจ้าของเป็นใครแต่พอทุกครั้งที่ออกมาเดินเนี่ยจะต้องมีหมาตัวนี้เอาเอาวิดีโอคอลคอลให้ดูหมาด้วยนะคะ
อืม
แล้ว
<chuckles> อะไรจะลงทุนขนาดนี้
ว่า ขนาดนั้นเลยอะค่ะเสร็จ
เออ
เออ
แล้วอ่าเราก็เริ่มแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหมาที่เดินตามนี่มันน่าจะเป็นหมาปกติธรรมดาไหมไอ้ที่หมาข้างถนนปกติอะไรเงี้ยมันไม่น่า
ค่ะ
เออ
จะใช่ชิสุตอนนั้นคือ
ครับ
อืม
เอะใจแล้วค่ะเพราะว่าเขาบอกเขาทำงานอยู่เขาทำงานอยู่ที่เซฟเฮาส์เนี่ยเขา
ค่ะ
อืม
อยู่เซฟเฮาส์นะตอนนี้
อื
อื
อะไรเงี้ยค่ะ
ม ๆ ๆ
ม
เราก็เลยอ่ะเราก็เลยเฉยมันจะมีคือเดือนนึงเนี่ยจะไปหากันหนึ่งครั้งอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะจะไปอยู่ด้วยกันประมาณเดือนหนึ่งได้
ค่ะ อาค่ะ
อืม
เขาก็จะมีพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่
อืม
เพราะว่าพอเราไปปุ๊บเนี่ยเขาจะหวงโทรศัพท์มาก
อืม
หวงชนิดว่าคือแทบจะกอดนอนเข้าห้องน้ำคือทุกอย่าง
อืม ค่ะๆ
จะต้องแบบกอดแทบจะกอดเลยอะค่ะแล้วโทรศัพท์เนี่ยเขามีอยู่สามเครื่องสามเครื่องนี่คือเครื่องหนึ่งเนี่ยคือจะติดตัวเขาไว้ตลอดเวลาคือการโทรสำหรับโทรอย่างเดียวอะค่ะเครื่องที่สองเอาไว้ไลน์
อืม อืม
เครื่องที่สองเครื่องที่สามสำหรับว่าติดต่อไม่ได้ตัวเขาเองเนี่ยเขามีเบอร์ติดต่อประมาณหกเบอร์
อุ๊ย
โอ้โฮ หก เบอร์ ทำไม
เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องงานทั้งนั้นที่เขามีอยู่เนี่ยคือ
อืม
ค่ะ
เรื่องงานทั้งนั้น
เออ
ค่ะ
เราก็เลยนึกในใจละ
ครับ
มันต้องมีอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรพอเราเริ่มเอะใจเราก็เลยอยู่กับเขานานหน่อยสามีนี่จดทะเบียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
จดทะเบียนด้วยกันเราก็เลยอยู่
นี่จดทะเบียนกันมานานหรือยังครับ สามีเนี่ย
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ด ปี อา
เราไปอยู่กับเขาเนี่ยเราจะอยู่สักระยะหนึ่ง เพราะว่าเริ่มไม่ไม่มั่นใจแล้วตอนเนี้ยตัวเราเนี่ยค่ะต้องเริ่มกระบวนการจับผิดแล้ว
ค่ะ
อ่ะตื่นขึ้นมาเช้าเราก็ลองสังเกตพฤติกรรมเช้าขึ้นมาอุ้ยหยิบโทรศัพท์กลางคืนจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้พอกลางพอเช้าขึ้นมาจะเอาเครื่องนี้เสียบชาร์จแบตไว้แล้วก็หยิบเข้าห้องน้ำ
อ
จะใช้อีกเครื่องหนึ่งที่ติดต่อคือเครื่องหลักที่เอาไว้ติดต่อกับผู้หญิงอะค่ะ
ืม ค่
เขาจะ
อืม
ะ ๆ
ใช้เครื่องนี้เป็นหลักแล้วเขาจะเอาเข้าห้องน้ำแล้วเครื่องหลักเนี่ยเขาจะเขาจะล็อกไว้สองชั้น
อืม
ค่ะ
โทรศัพท์เขา
อืม ๆ
ซึ่งเราเนี่ยไม่รู้เลยว่ารหัสล็อกอะไรของเขาคืออะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันไงคะ
ครับ
ค่ะ
เขาเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเข้าไปนานมากแล้วก็อาบน้ำอาบอะไรเสร็จแล้วเราก็เตรียมอาหารเช้าชงกาแฟไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเขากินกาแฟเสร็จเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานละระหว่างที่ลงจากบันไดอะค่ะเราอยู่ชั้นสี่
อืม
แล้วลงบันไดมาชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะกดโทรศัพท์แล้วโทรกับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยทุกวัน
โอ้โฮเป็นกิจวัตร
อืม
ระหว่างเดินใช่ค่ะคือตอนแรกเราไม่ได้เอะใจแต่พอเราเราเอะใจแล้วเนี่ยเราก็เลยเริ่มเอ๊ะโทรศัพท์แล้วเริ่มโทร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 ทุกวันเลยค่ะเช้าขึ้นมาคือเข้าห้องน้ำเนี่ยเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งตัวเราเองเนี่ยเราจะต้องทำยังไงจะให้รู้ไอ้ไอ้รหัสสองชั้นของเขาเนี่ยค่ะเริ่มเอะใจอะไรเยอะขึ้น
ประจำวันที่เราเห็น ค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกเขาไปทำงานแต่เวลาเขาไปทำงานเนี่ยค่ะอ่าพอดีมีมีพี่ที่ทำงานเขาบอกว่าอ่ะทำไมไม่เห็นที่ทำงานเลยล่ะมีอยู่วันเขาก็ไปทำงานอย่างนี้ล่ะค่ะไปทำงานส่งไลน์ค่ะส่งไลน์มาว่าเนี่ยเราซื้อยาคูไว้แล้วนะเอาอะไรอีกไหม
อืม
คือสรุปแล้วเราก็อ่านไลน์เราก็เลยโทรไปถามอะไรเหรอยาคูเราไม่ได้สั่งให้เธอซื้อสักหน่อยนะ
โอ
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้สั่งให้เธอซื้อ
๊ยตายแล้ว ค่ะ
สรุปคือส่งไลน์ผิด
LINE ผิด
ผิด
คนค่ะ
อื้อฮื
อืม
อ
ส่งไลน์ผิดคน
หัวเราะอีกแล้ว เบลขำ
เออ
ค่ะ
คือฉันตามจับจนฉันขำเธอแล้วอะ อา โอเค แล้วเขา เขาเขาทำไงเขาเขาเลิ่กลั่กไหม?
เที่ยงคืน เขาก็จะเรียกว่าอ๋อพอดีว่าเพื่อนฝากซื้อคือเพื่อนฝากซื้อกำลังจะเนี่ยออกจากที่ทำงานพอดีมีคนเข้ามาขายยาคูที่ทำงานก็เลยจะซื้อไปฝากเขาเขาฝากซื้อละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ค่ะ ๆ
เราก็เงียบเราก็เงียบเราก็ฟัง
เบล ทั้งหมดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น ความจริงของเรื่องนี้คือ
ก็เขามีคนอื่นไงคะ
แล้วเป็นคนเดิมไหมคะ เห็นมีตั้ง หก เบอร์ในการติดต่อ หมายถึงคนอื่น
โอ้โหไม่ใช่หรอกค่ะ
ๆอื่นๆ ๆ ค่ะ
คือด้วยความที่ตัวเราเองอ่ะเราเราเป็นคนเงียบแต่เราไม่ได้โง่
อืม
แล้วสุดท้ายเราจับ จับได้คาหนังคาเขาเลยไหมครับ?
ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยพอเขาเมาเบลจะเริ่มจากกระบวนการว่าอารหัสของเธอเนี่ยฉันไม่รู้หรอกแต่ฉันนั่งใกล้ๆเธอฉันเดาได้ฉันเดาเบอร์เนี่ยฉันน่าจะเดาได้แล้วว่ามันเป็นอันนี้เลขนี้ของเธอพอเมาเราก็เลยกดดูสรุปเปิดเข้าไปนี่โอ้โห แบบโอ๊ยไม่น่าเชื่อว่าฉันจะอยู่กับคนคนนี้ได้เนาะอยู่มาได้
อืม
ค่ะ
ตั้งนาน
คุยกับหลายคนเหรอฮะ
โอ้โหค่ะเป็นอะไรที่ผู้ชายเนี่ยคือเชื่อใจไม่ได้จริงๆ
อืมเฉพาะคนเฉพาะคนนี้ก่อนนะเฉพาะคนนี้ก่อน
ถ้าเราไม่สืบ
เฉพาะคนนี้ก่อน เฉพาะคนนี้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นที่ตามสืบกันใหญ่เลยนะคะ
เออ
ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วเราพอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วว่าเขาคุยกับหลายคนพอเขาตื่นมาตอนเช้าส่างเมาเราได้คุยอะไรกับเขาไหมฮะได้สรุป
ไม่คุยค่ะไม่คุยค่ะพอเปิดโทรศัพท์ปุ๊บเบลก๊อปหน้าจอเป็นหลักฐาน
อืม
ก๊อปหน้าจอเป็นหลักฐานส่งเข้า Google Drive ทุกอย่างที่เป็นหลักฐานคนนี้นะคุยว่าอย่างนี้คนนี้คุยว่าอย่างนี้
ค่ะ อา ค่ะ
คนคนนี้คือเขาแปลกเวลาคุยแล้วเขาไม่ลบไม่ลบไลน์เพราะเขาคิดว่าเราเรา
เข้าไปไม่ได้
เข้าเข้าโทรศัพท์เขาไม่ได้
ไม่ถึงใช่
อืม
ค่ะ
เขาไม่ลบเลยค่ะไม่ลบเลย
เออ
ความเมาเป็นเหตุค่ะ เวลาเมาปั๊บขาดสติปั๊บ ใด ๆ ก็ตามจะล็อกกี่ชั้นก็ตาม ผู้หญิงจะรู้หมด ที่สุดแล้วตอนนี้เลิกกันหรือเปล่าคะ
กำลังรอจะหย่าอยู่ค่ะตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วในใจของเบลล่ะคะ เบลไหวไหมในการที่จะต้องแยกย้าย
ก็ ส่วนหนึ่งแล้วก็คือเราทนกันมานานแล้วนะคะ
อืมอืม
ค่ะๆ
ต้องใช้คำว่าทนเนาะเพราะว่าเวลาคือเป็นคือจะมาบอกว่าด้วยด้วยนิสัยเขาอาชีพเขาเขาจะต้องหยาบคายแบบนี้อะไรเงี้ยคือเรา
อืม
อ๋อ
เราไม่เคยเจอแบบนี้พอเรามาเจอแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันด้อยค่าตัวเองอะค่ะ
ครับครับ อืมอืมอืม
อืมๆ
สำหรับคำพูดของเขาอะ
อืมอืม
ค่ะ
ทั้งพูดจาไม่ดีกับเราด้วยทั้งนอกใจด้วยเนาะ
แล้วไม่ ใช่ค่ะไม่ดีมากแล้วแต่ถ้าเรื่องโอเคเงินทองเขาส่งบ้างแต่การที่ว่าเคยเคยคุยกันว่าเนี่ยพูดจาไม่ดีเลยคุณอะทำไมคุณเป็นคนแบบนี้อะ
อืม
ทำไมคุณพูดจาไม่ดีเลยหยาบคายก็ที่หนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ ๆ แต่ตอนนี้ทั้งหมดคือกำลังรอหย่าอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ขอให้สิ่งที่เจอมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราชัดเจนแล้วนะว่าเราควรจะเลิกกับคนที่ไม่เคยซื่อสัตย์กับเราเลย แม้แต่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ต้องบอกว่าทำตัวให้น่าเชื่อใจคือเรื่องสำคัญมาก ถ้าทำตัวไม่น่าเชื่อใจ และยิ่งอยู่กันไกลๆยิ่งยากค่ะ วันนี้ต้องบอกขอบคุณเบลนะคะ
คือ
เผื่อว่าเบลจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนเนาะ เพราะสัญญาณของเบลค่อนข้างชัดเจนมากจริงๆ
คืออยากจะหนุนใจผู้หญิงหลายๆคนนะคะว่าอะไรที่ผู้ชายผิดปกติเนี่ยไม่ว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนกางเกงในวันนี้ออกจากบ้านเปลี่ยนกางเกงในใหม่ออกไปเนี่ยใช่แล้วคิดไว้เลยว่าใช่แน่นอน
ค่ะ
อืม
เออ จะเปลี่ยนทำไมเนาะก็
แค่นี้
ก็เออ เพื่อเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนนะ ขอบคุณเบลมากๆนะคะ
ขอบคุณคุณเบลนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Sense รักสัญญาณร้าย